สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมมายืนอยู่บริเวณสี่แยก ที่เป็นจุดตัดของถนนสีลม กับถนนนราธิวาสราชนครินทร์ก็จะพามาดูการก่อสร้างสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีในช่วงที่สอง โครงการสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีก็เริ่มต้นจากถนนสุรวงศ์จนไปถึงแม่น้ำเจ้าพระยา ระยะทาง สี่จุดห้า กิโลเมตร ก็มีการออกแบบแยกชั้นในการรองรับน้ำโดยน้ำฝนนะครับ ก็จะไหลอยู่ในคลอง ส่วนน้ำทิ้งจากท่อระบายน้ำตามบ้านเรือนต่างๆเนี่ยแยกเป็นอีกท่อหนึ่งนะลึกลงไปใต้คลองประมาณ สี่ เมตร ซึ่งก็จะเป็นการแยกน้ำดีกับน้ำเสีย ตามแผนนะครับได้แบ่งงานก่อสร้างออกเป็น ห้า ช่วงได้แก่ช่วงถนนสุรวงศ์ถึงถนนสาทรระยะทาง แปดร้อย เมตร ช่วงถนนสาทรถึงซอยนราธิวาสราชนครินทร์เจ็ดระยะทาง สองร้อย เมตร ช่วงซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอยเจ็ดถึงถนนจันทร์ระยะทาง หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ช่วงถนนจันทร์ถึงถนนรัชดาภิเษกระยะทาง หนึ่งพัน เมตร และช่วงถนนรัชดาภิเษกถึงถนนพระรามที่สามระยะทาง เก้าร้อย เมตร ล่าสุดนะครับทางกรุงเทพมหานครนะครับก็ได้แจ้งความคืบหน้าโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองช่องนนทรีว่าเนื่องจากงบประมาณมีไม่เพียงพอจึงดำเนินการโครงการดังกล่าวเท่าที่จำเป็นจากเดิมนะครับโครงการจะใช้งบประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท จึงต้องตัดให้เหลือ ห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท และลดระยะทางจาก สี่จุดห้า กิโลเมตร เหลือ สองจุดหก กิโลเมตร ส่งผลให้โครงการดังกล่าวเหลือแค่ สาม ช่วง โดยช่วงที่หนึ่งนะครับ ช่วงจากถนนสาทรถึงนราธิวาสราชนครินทร์ซอยเจ็ด ระยะทาง สองร้อย เมตร ผู้รับจ้างก็คือบริษัท ซีโอไบจำกัด ค่าก่อสร้าง เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทซึ่งตรงนี้นะครับได้เปิดให้บริการไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็มีหลายท่านนะครับก็คงจะได้เห็นไปแล้วนะครับที่อยู่ติดกับสกายวอล์กข้ามถนนสาทร แล้วก็ช่วงถนนสุรวงศ์นะครับถึงถนนสาทรระยะทาง แปดร้อย เมตร ค่าก่อสร้าง เจ็ดสิบเก้า ล้านบาท บริษัทวิวัฒน์พลเอนจิเนียริ่งจำกัดตอนนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างกำหนดแล้วเสร็จพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ช่วงที่สามซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอยเจ็ดถึงถนนจันทร์ระยะทาง หนึ่งจุดหก กิโลเมตรค่าก่อสร้าง สามร้อยหกสิบ ล้านบาทผู้รับจ้างก็คือกิจการร่วมค้า ดี ดับเบิลยู กำลังเข้าดำเนินการก่อสร้างนะครับกำหนดแล้วเสร็จเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับสองช่วงนะครับที่ตัดไปก็คือช่วงจากถนนจันทร์ถึงถนนรัชดาภิเษกระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตรค่าก่อสร้าง สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท และช่วงถนนรัชดาภิเษกจนไปถึงถนนพระรามที่สามริมแม่น้ำเจ้าพระยาระยะทาง เก้าร้อย เมตรค่าก่อสร้าง สองร้อย ล้านบาท สำหรับโครงการดังกล่าวนะครับก็ได้ดำเนินการในสมัยพลเอกอัศวินขวัญเมือง อดีตผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับก็ได้ดำเนินโครงการ ระยะทาง สี่จุดห้า กิโลเมตรงบประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท โดยรูปแบบโครงการก็จะเป็นการปรับภูมิทัศน์ทั้งสองฝั่งคลองของคลองช่องนนทรี โดยการสร้างทางเดิน ก็จะมีทางวิ่งออกกำลังกายมีจุดพักผ่อนมีกล้อง ซี ซี ที วี ไฟส่องสว่าง และต้นไม้ยืนต้นและไม้ประดับเพื่อความร่มรื่น และมีการปรับปรุง คุณภาพน้ำในคลอง โดยการให้สถานีสูบน้ำที่อยู่บริเวณนั้นสองแห่ง คือสถานีสูบน้ำสาทรและสถานีสูบน้ำช่องนนทรี ถ่ายเทน้ำในคลอง ซึ่งโครงการดังกล่าวนี้นะครับก็ได้ถูกวิจารณ์ว่าใช้งบประมาณสูง และมีการทำประชาพิจารณ์ประชาชนที่เกี่ยวข้องน้อยมากขณะเดียวกันนะครับปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีประชาชนเข้าไปใช้บริการก็เป็นข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์ ก็นอกจากจะมีการปรับปรุงสวนคลองช่องนนทรีนะครับก็ยังมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ทางเท้า มีการปลูกต้นไม้ขึ้นมาใหม่ งานก่อสร้างจากแผนเดิมนะครับตามแนวถนนนราธิวาสราชนครินทร์จากสุรวงศ์จนไปถึงถนนพระรามที่สาม ก็คงจะไปไม่ถึงแล้วนะครับตอนนี้ก็คงมีการก่อสร้างแค่สามช่วง คือจากถนนสุรวงศ์ไปจนถึงถนนจันทร์ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ นำความคืบหน้ามาฝากกันการปรับปรุงภูมิทัศน์สวนคลองช่องนนทรีในช่วงที่สอง จากถนนสุรวงศ์ไปจนถึงถนนสาทร ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ